ขึ้นได้เลยป่ะครับ ขึ้นฝั่งไหนวะเนี่ยฝั่งนี้ใช่ไหม ครับ จะพาไปขึ้น นี่ แท็กซี่ไฮบริดนะครับเป็น HEV ของ Toyota แล้ว โอ้เราต้องลองนั่งไหมน่าจะนุ่มไหม เขาจะไปส่งเราไหม บอกพี่เขานี่ให้พี่เขาไปส่ง ตรงนู้นครับพี่ตรงเต็นท์นะครับ
ได้ครับ
ได้ขอบคุณครับ โหเบาะนุ่มมาก แอร์เย็นเฉียบเลย ตอนนั้นที่เรา ไปถ่ายตอนนั้นยังเป็นติดแก๊สนะอันนี้เป็นไฮบริดนะ ถ่ายไปด้านหน้าดิพี่ต้า นี่เห็นไหมมีช่องแอร์นี่ข้างบน โหนุ่มนะนุ่มไหมต้า
เบอร์ 5 กำลังไป
นุ่มพี่
execution ครับ
เออนุ่มนะรู้สึกเลยว่าฐานล้อมันยาวอ่ะแล้วก็ จังหวะ ที่เขาเรียกอะไรกระแทกอ่ะมันน้อยน้อยมากเลย เออนุ่ม นี่มีที่จับเนี่ยต้านี่ไง โอ้เบาะนี่นุ่มหมดเลยพนักพิงนุ่มนะครับแล้วก็มีพื้นที่วางของเก็บสัมภาระได้ แล้วก็กระจกนะครับเนี่ยเห็นไหมกระจกบานใหญ่นะเพดานโปร่งนะ สูงเลยอะครับไม่ต้องกลัวหัวกระแทกนี่ต้าสูงเท่าไหร่180
180เลย
เนี่ยดูทัศนวิสัยเห็นไหม คนขับ เนี่ยตัวเบาะมันจะเห็นไหมต่ำเลยนะตัวนี้ มอง คนโดยสารนะมองไปปุ๊บเนี่ยตัวหมอนรองศีรษะไม่บังถ้าไม่ดึงขึ้นมา ตอนนั้นพาไปเขาก็จะมีแบบว่า มีชุดเกี่ยวนะไว้สำหรับผู้พิการนั่งรถเข็นอะไรเงี้ยสามารถเข็นขึ้นได้ง่าย แล้วก็มีนี่ตา มือจับ โหนเป็นรถไฟฟ้าอะไรเนี่ย เอ๊ะตัวเบาะเขาไอ้นี่นะ ระบายอากาศด้วยนะ แล้วดูด้านหลัง ด้านหลังโปร่งนะ กระจกบานใหญ่ แต่นุ่มนะแต่ไม่มีที่เท้าแขนวางขาแบบว่าเหลือๆ มี USB ให้ด้วยฝั่งต้า2ตำแหน่งนะ เป็น Type A ตรงนี้ก็แบบว่าเอาไว้วางนี่วางตัง นะ แต่เดี๋ยวนี้เขา จ่ายออนไลน์ได้ไหม
โอนโอน
โอน
โอน
นี่มีที่จับสำหรับขึ้นนะ แอร์เย็นแอร์เย็นมาก เงียบไหม
เงียบเลยพี่
เงียบนะเพราะข้างนอกเนี่ยรถแข่งเนี่ยครับเสียงดังมากนะนี่เงียบนะเรานั่งข้างใน พี่ขับเป็นไงบ้างครับพี่
อะไรครับ
มันขับเป็นไงบ้างพี่
ก็ใช้ได้เลยครับนิ่ม
นุ่มเลยพวงมาลัยแบบเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
อ๋อกระจก อยู่ที่ฝากระโปรงกระจกมองข้าง ข้างหน้าเขาจะมีเป็นแบบสวิตช์นะกด สำหรับบริการคนนั่ง เนี่ยครับเขาก็เอา ตัวนี้นะครับเรียกอะไร Japan Taxi นะฮะมาใช้รับส่ง กลุ่มคนที่มากับทางฝั่งของ Toyota นะครับสื่อมวลชนผู้บริหารอะไรแบบนี้นะครับไปยังจุดต่างๆในการทำคอนเทนต์หรือว่าชมนิทรรศการนะครับเนี่ยผมก็นั่งมา แต่ตอนไปเดินไปนะ <laughs> เดินไปเฉยเลย มันจะนุ่มนุ่มนุ่ม นะครับโอ้อยากให้แบบว่าแท็กซี่บ้านเราเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะ
จุดซ้ายและขวาครับ
ตรงนี้ก็ได้ครับ
ข้างขวาครับผม ประตูฝั่งพี่มันบานสไลด์นี่ใช่ไหมสไลด์ป่ะ
ใช่ไหม ขอบคุณครับนี่เปิดให้เสร็จสรรพขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ลงง่ายด้วย นะลองปิดนี่เดี๋ยวพี่เขาปิด นี่ เจแปน แท็กซี่ตอนนี้เป็น Thailand Taxi แล้ว นะ เป็นไฮบริดนะครับ นี่ โอ้นั่งสบาย นั่งสบายเลย